คลิปนี้นะคะก็ออกมาเป็นกำลังใจให้กับคนที่ เกิดมาแล้วมีภารกิจ เกิดมาแล้วรู้ว่าชีวิตตัวเองเกิดมาทำไมมีเป้าหมายอะไร คือเกิดมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง ตามพันธสัญญาที่เราเกิดมาเพื่อโลกอะค่ะนะคะถ้าสมมติว่าเราพูดให้คนที่เขาว่าเฮ้ย ไม่เข้าใจไม่ได้มีบางสิ่งบางอย่างกับตัวตนภายใน ไม่ได้มี something wrong นะเขาจะแบบว่า ไม่เข้าใจแล้วเขาจะว่าบ้าบอคอแตก แต่ชาวแสงชาว Lightworker หรือคนที่เกิดมาเพื่อเป็นครูรุที่ไม่ใช่โค้ชนะ คือบางคนก็เป็นโค้ชกฎจักรวาลอย่างเงี้ยอันนั้นมันคนละ feel นะแต่คนที่เกิดมาเป็นครูรุ มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกแนวหนึ่ง ซึ่งวันนี้ ตัวโยเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ คนกลุ่มนี้คือตัวเราเองตัวครูเองก็เจอบททดสอบเยอะมากนะคะ เยอะมากบางทีต้องหยุดนิ่งอ่ะหยุดนิ่ง เพื่อที่จะ หยุดตัวเองให้ได้ก่อนแล้วมาเป็นผู้มองดู สิ่งที่มันเกิดขึ้นทีหลังแต่บางทีตัวเราก็เผลอเข้าไปอยู่ใน <coughs> สถานการณ์นั้นนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจักรวาลนะคะพระเจ้า Higher Self ของเราเนี่ยเขาจะแบบมีแผนการที่ทำให้เราต้องไปเล่นกับความรู้สึกเสมอนะคะแล้วก็ไอคนกลุ่มนี้เขาจะแบบ sensitive เขาจะแบบว่ารับรู้ความรู้สึกได้เร็วไงก็เลยเนี่ยไอสิ่งเนี้ยถ้าสมมติว่า ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยคือฆ่าเขาไม่ตายนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นกับความรู้สึกเนี่ยเขาจะแบบว่าแป๊บเดียวค่ะอารมณ์มานะคะ ทีนี้ หลังจากที่เราผ่านสภาวะ ของการไม่เอาอารมณ์ของเราไปอยู่ตรงนั้นและนิ่งและสงบและนั่งสมาธินะคะได้แล้ว ตอนพอเราเชื่อมต่อนะคะกับ ภายในของเรากับ higher self ของเรานะคะ กับตัวตนอันสูงส่งที่อยู่ในตัวเรานี่แหละนะคะกับจิตวิญญาณของเรานี่แหละ ก็แบบมีเสียงในหัวมีคำสอนออกมาเป็นยาเป็น step เลยนะมีคำสอนที่ มันแบบเข้าใจได้ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบเข้าใจแบบอ๋อเลยอะ นะคะแต่สรุปแล้วก็คือ เราอะต้องเจอบททดสอบที่มันหนักๆอันนี้ฝากถึงทุกคนที่เกิดมาเพื่อทำภารกิจให้กับเบื้องบนนะคะซึ่งภารกิจเนี่ยมันก็จะแบบมีเล็กมีน้อยมีเยอะมีมากนะคะตามแต่ละคนนะบางคนก็แบบ มาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่มันใหญ่มากคุณก็ต้องโดนเจอ ไปอย่างเงี้ยคือ Higher Self บอกเลยว่าข้างในเราตัวเราตัวตนเราบอกว่าเฮ้ยมึงอ่ะจะไปสอนคนอื่นมึงจะไปเยียวยาใจคนอื่น มึงจะเอาจากหนังสืออ่านอ่านแล้วมาอ่านอ่านแล้วก็เอาไปแบ่งปันคนอื่น อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ไปแบ่งปันคนอื่นอ่ะ มัน feel มันไม่ได้ มันไม่ใช่ เพราะว่าจริงๆนะครูก็เห็นหลายๆคนที่เปิดหนังสืออ่านหรือไปท่องมาแล้วก็มาแบ่งปันคนอื่นอ่ะ feel มันไม่ได้ อะไรก็ตามที่คุณอ่ะ ไม่ได้รู้มันจริง อะไรก็ตามที่คุณไม่ได้เจอมันจริง ไม่ได้ลงไปเล่นกับมันจริง ไม่ได้เรียนรู้จริง ไม่ได้รู้แจ้งแทงทะลุด้วยตัวตนของตัวคุณเอง และคุณไม่สามารถเยียวยาใจคนอื่นตัวเองได้ คุณก็ไม่สามารถเยียวยาใจคนอื่นได้ เยียวยาใจคนอื่นได้เช่นกัน ดังนั้นน่ะ ข้างใน Higher Self เขาก็เลยบอกว่า มันเป็นธรรมดาที่เราจะต้องเจอเรื่องบางเรื่องที่มันมีทั้งน้ำตา มันทั้งดิ้นรน มันเหมือนหายใจไม่ออก มันเหมือนใจจะขาด นะคะเพราะอะไร เพราะมันเป็นแผนการที่เราต้องเจอ เราเจอ หรือบางครั้งอะเราถึงขนาดรู้สึกว่าโดดเดี่ยวขาดแคลนอะอารมณ์นั้น อารมณ์โดดเดี่ยว อารมณ์ขาดแคลน อารมณ์อ้างว้างอะ เชื่อไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างอะนะคะ แล้วเรากลับมาหาจิตวิญญาณอะเขาต้อนเราให้กลับมาหาจิตวิญญาณภายในของเราเขาต้อนเราให้กลับมาหาตัวตนที่แท้จริงของเรา ทุกครั้งที่เราจะเจอสภาวะแบบนี้สุดท้ายแล้วว่าเราจะไปดึงของข้างในเราออกมาได้เสมอ ดึงพลังบางอย่างที่มันอยู่ในตัวเราได้เสมอ นะคะ มันเลยต้องเจอทุกครั้งที่เราเจอบททดสอบ แล้วเราเรียนรู้ก้าวผ่านมันไปได้อะเราจะดึงของออกมาเสมอนะ บางทีผลลัพธ์ในชีวิตของเราเนี่ยเฮ้ยเราสูญเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปในชีวิตเยอะแยะมากมาย แต่เชื่อไหมว่าเราเองเป็นตัวเราเองเนี่ยรู้ดี ตัวเรานี่แหละรู้ดีว่าเราเติบโตแค่ไหน จิตวิญญาณเราเติบโตแค่ไหนจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มันถูกเขาเรียกว่ากรองจนใสจนสะอาดจนดีขึ้นอ่ะ ซึ่งถ้าคนมองเราจากภายนอกอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้รู้ใช่ไหมแต่ตัวเรานี่แหละเป็นผู้รู้ดีว่าเฮ้ยเราเติบโตขึ้นนะ จิตวิญญาณเรามันโอเคขึ้นนะ มันสะอาดขึ้นมันบริสุทธิ์ขึ้น มันแข็งแกร่งขึ้น มันยิ่งใหญ่มากขึ้น เรื่องบางเรื่องนะคะ มันเป็นเรื่องที่มันเหนือโลกมิติที่สามมันเป็นเหนือโลกมิติแต่ครูโชคดีตรงที่ครูเนี่ยมีพี่สาวมีน้องสาวที่เข้าใจเรา ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจเรานะเขาก็คิดว่าเราเนี่ยบ้า <laughs> ตอนแรกๆเมื่อหลายๆปีมาก่อนมาเนี้ย แต่ด้วยความที่เราจะเป็นคนบอกอะไรล่วงหน้า บอกเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนล่วงหน้า บอกไปก่อน สิ่งไหนที่มันเป็นแบบนี้นะ สิ่งไหนที่เขาอยากให้เรารู้แล้วเขาอยากจะให้เราพูดออกไปนะคะ ครีมเนี่ยล้างครีมเราก็จะรู้เรื่องราวนั้น แล้วตอนแรกเราก็จะไม่พูดออกไปก่อน แต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นเรา มากระตุ้นเรามาทำให้เราต้องพูดอ่ะ แล้วเราก็พูดออกไป พอเราพูดออกไปล่วงหน้า เมื่อก่อนเราจะไม่กล้าพูดเรากลัวมันไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างที่เราอยู่กับสิ่งนี้มานาน แล้วก็มันชัดเจนในหลาย ๆ เรื่องแล้วเราก็เชื่อมต่อกับภายในเราได้ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะ นี่แหละภายใน Higher Self บอกว่า นี่เรานะ <laughs> ต้องรักกันกลมเกลียวกัน จนถึงขั้นได้แต่งงานกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะ ตอนนี้เราแค่เป็นแฟนกัน แต่ทำยังไงก็ได้ให้เราได้แต่งงานด้วยกันอะเป็นหนึ่งเดียวกันอะเป็นคู่อะนะคะ พอเกือบจะได้แต่งงานปั๊บนะคะ โอ้โห ทุกครั้งเลย พอเกือบจะได้แต่งงานนะแต่เมื่อไหร่ที่เราลืมเขาอะมันจะโดนดึงออกมาเงี้ยแต่มันจะโดนดึงกลับออกมาด้วยบททดสอบ ซึ่งเป้าหมายก็คือต้องแต่งงานกันให้ได้นะคะ แต่งงานเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้แล้วมันจะไม่มีความกลัว มันจะไม่มีอะไรเลย ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการของ ทดสอบใจ เมื่อไหร่ที่คุณไร้ซึ่งความกลัว ไม่มีเลยความกลัว มีแต่ความรักล้วนๆนั่นแหละ เมื่อนั้นนะคุณจะเป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริงนะคะ แต่ตอนนี้ของครูแบบว่าหลุบเข้าหลุบออกอยู่ บางทีมันก็มีเหตุการณ์ที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆและยิ่งใหญ่อะเหมือนมาทดสอบอะนะคะ ยิ่งใหญ่อะเราก็ยังมีความกลัวความกังวลอยู่อย่างเงี้ย แต่พอเราอ๋อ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 ใช่ไหมพออ๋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 อ ทุกอย่างเลยบททดสอบที่เรามาเจอส่วนมากแล้วก็คือมาขจัดความกลัวในตัวเราอะความกลัวเพราะว่าเราโดนปลูกฝังเกี่ยวกับความกลัวทั้งหมดมาตั้งแต่เด็ก แล้วความกลัวนี่มันทำให้เราทำในสิ่งที่มันผิดจรรยาบรรณในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วเมื่อวานนะคะ เมื่อวานซืนนะคะครูก็เจอบททดสอบใช่ไหมแล้วครูก็ได้รับคำชื่นชมจาก Higher Self จากตัวตนนะคะ ซึ่งเชื่อไหมว่าเมื่อไหร่ก็ตามเขาจะส่งเรื่องราวเดิมมาให้เรานะ ส่งเรื่องราวแบบเดิมมาให้เราเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังตัดสินใจแบบเดิมทำแบบเดิมเหมือนที่เคยทำอะค่ะ นั่นแสดงว่าเส้นทางสุดท้ายมันก็เป็นแบบเดิม แต่2วันที่แล้วอะเราตัดสินใจใหม่ เราเลือกที่จะไปเส้นทางใหม่ เหตุการณ์มันเป็นแบบเดิมนะ แต่เราเลือกที่จะไปอีกเส้นทางนึงแน่นอนว่าผลลัพธ์มันจะต้องไปอีกเส้นทางหนึ่ง แล้วสุดท้ายอะตอนที่เราเข้าใจแล้วอ๋อแล้วอะตอนที่เราเข้าใจแล้วเราใจจะสงบแล้วอะHigher Self ก็จะมาสอนเราและให้คำตอบกับเรา เฮ้ย เชื่อไหมว่าตัวตนเรานี่แหละหลอกเรา ตัวตนเรานี่แหละเป็นคนที่มาฝึกเราและสร้างแผนการให้เราได้ตื่นรู้นะ แต่วันที่เราเจอสิ่งเหล่านั้นอะเราอาจจะ ยังไม่ get เท่าที่ควร ถ้าเรายังมีความกลัวแอบแฝงอยู่ ซึ่งเอายอมรับจริงๆเลยบางครั้งก็มีความกลัวแอบแฝงอยู่ แต่พอเรา ตัดสินใจทำบางสิ่งอย่างด้วยความรู้สึกและสติ เชื่อไหมว่า สุดท้ายแล้วว่าเราจะอ๋อกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราจะปลดล็อกตัวเองได้ภายในเวลาไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะคะ ทีนี้ เหมือนกันเลยวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอบททดสอบหนักแค่ไหน แล้วคุณเกิดมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างให้กับโลก ซึ่งบางคนอาจจะรู้ตัวเองว่าคุณเกิดมาทำไมคุณเป็นใครมาจากไหนนะ แต่คุณไม่สามารถพูดกับออกสื่อได้ เพราะคุณกลัวสังคมกลัวคนไม่เข้าใจอย่างเงี้ย แต่ขอให้คุณรู้ไว้ว่าการที่คุณเจอบททดสอบหนักๆนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันเป็นแผนการจากตัวเราจาก Higher Self ของเราจากความเมื่อนเบิร์นเพื่อเราอะได้เรียนรู้เข้าใจ และรู้แจ้ง การรู้แจ้งอ่ะมันต้องรู้ด้วยตัวเอง มันต้องรู้มันต้องเป็นเราเท่านั้นที่ต้องรู้ด้วยตัวเอง มันจะไม่ให้คนบอกให้คนบอกเล่าแล้วว่ารู้แบบนี้แบบนี้แล้วเราไปพูดต่อสองคนต่อไม่ได้ เราต้องรู้ตื่นรู้ด้วยตัวเอง ต้องรู้แจ้งแทงทะลุด้วยตัวเอง ทีนี้มันจึงทำให้เราต้องมีประสบการณ์ตรงจากสิ่งเหล่านั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ชาวแสง ชาว Lightworker หรือคนที่มีภารกิจจากสวรรค์เบื้องบนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ขอให้ทุกคน เชื่อมั่นและหนักแน่นในตัวตนที่สูงกว่า และก็อยู่กับเขาคุยกับเขาสนทนากับเขานะคะ ยิ่งเรากลับเข้าสู่จิตวิญญาณภายในเรามากเท่าไหร่ เชื่อมต่อกับเขาทำตัวเองให้เป็นแสงเท่าไหร่เชื่อค่ะว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น ถึงจะทุกข์แค่ไหนก็ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะคะ โอเคจ้า